หก ไฟสำหรับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หลายคนอาจคิดว่าการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอ ด้วยกล้องหรือมือถือ ด้วยแสงจากธรรมชาติ หรือแสงในบ้านก็เพียงพอแล้ว แต่จริงๆ แล้วการมีไฟสำหรับถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ จะช่วยยกระดับผลงานของเราให้มีคุณภาพสูงขึ้นมากครับ และช่วยลดปัญหาการเกิด noise การเกิดคลื่นรบกวน ซึ่งไฟจะมาช่วยในจุดนี้ครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำ หก ตัวเลือกไฟถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ คุณภาพดี ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ที่น่าสนใจพร้อมเหตุผลว่าทำไมเราควรซื้อมาใช้งานครับ อันดับที่ หนึ่ง ไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี เอส แอล อาร์ แบบพกพา ไฟรุ่นนี้โดดเด่นด้วยการพกพาสะดวก และฟังก์ชันปรับสีได้ถึง สามร้อยหกสิบ สี มีโหมดเอฟเฟกต์พิเศษ ยี่สิบ แบบ เหมาะสำหรับถ่ายภาพสินค้าและบล็อกเกอร์ โดยสเปคตัวนี้จะมีไฟเล็กๆ ภายในเป็นแสงสีขาว สี่สิบเก้า ดวง ช่วยให้ภาพมีแสงสว่างสดใส และมีไฟ อาร์ จี บี สี่สิบสอง ดวง เพื่อสร้างสีสันและบรรยากาศต่างๆ โดยมี soft ที่ทำจากซิลิโคน นุ่มนวลมาให้ ช่วยทำให้แสงนุ่มไม่ทำร้ายดวงตาไฟตัวนี้มีน้ำหนักเบา พกพาสะดวก ใช้งานง่าย ปรับโหมดด้วยปุ่มบนตัวไฟได้เลย โดยราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สอง Ulanzi วี แอล สี่สิบเก้า อาร์ จี บี Pro เป็นไฟสตูดิโอพกพาระดับมืออาชีพ ปรับแสง อาร์ จี บี ได้ถึง สามร้อยหกสิบ สี พร้อมโหมดเอฟเฟกต์พิเศษ ยี่สิบ แบบ มีจอ แอล ซี ดี สำหรับปรับค่าต่างๆ ไฟมีทั้งหมด หกสิบ ดวง และมีค่า ซี อาร์ ไอ หรือความเที่ยงตรงของแสงสีอยู่ที่ เก้าสิบห้า จึงแสดงสีได้ใกล้เคียงธรรมชาติ และเทียบเท่าไฟสตูดิโอดวงใหญ่ๆ ที่มืออาชีพใช้กันเลยครับ และยังมี soft light และ honeycomb เพิ่มความนุ่มนวลให้แสง ไฟรุ่นนี้เป็นขนาดพกพาสะดวก น้ำหนักเบา มีช่องเกลียวขนาดมาตรฐานสำหรับติดกับขาตั้งกล้องได้ เหมาะสำหรับถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพบุคคล และงาน vlog ท่องเที่ยว โดยราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สาม ชุดไฟสตูดิโอ แอล อี ดี ขนาด สิบเอ็ดทับยี่สิบสี่ นิ้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมาอย่างครบครันสำหรับการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ ให้แสงกระจายได้อย่างสม่ำเสมอ มาปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ สามพัน ถึง หกพัน เคลวิน ให้แสงที่คมชัดระดับ ซี อาร์ ไอ เก้าสิบห้า บวก มีรีโมทคอนโทรลสะดวกในการเปิดปิด ปรับความสว่างและอุณหภูมิสีได้ ขาตั้งเป็นแบบพับเก็บได้ มั่นคงแข็งแรง วัสดุระดับพรีเมียมทุกรายละเอียด เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคล บันทึกวิดีโอ ลงโซเชียลต่างๆ งานสัมภาษณ์ และอื่นๆอีกมากมาย โดยราคามีให้เลือกอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ บาท ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง บาทครับ อันดับที่ สี่ ไฟเติมแสง อาร์ จี บี แบบพกพาสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดไฟสตูดิโอถ่ายภาพในงบไม่แพง ผมคิดว่าชุดนี้น่าจะตอบโจทย์ โดยชุดไฟนี้ประกอบไปด้วยไฟ แอล อี ดี สี่สิบห้า วัตต์คุณภาพสูง มาพร้อม softbox ขนาดใหญ่ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตร ให้แสงกระจายได้อย่างสม่ำเสมอ softbox ออกแบบมาให้สามารถปรับมุมได้ถึง สองร้อยสิบ องศา ทำให้จัดแสงได้ตามต้องการอย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีรีโมทคอนโทรลสามารถควบคุมการเปิดปิด ปรับความสว่าง แสงสีต่างๆได้ โดยไม่ต้องเดินเข้าไปจัดการกับตัวไฟเลย โดยชุดนี้เหมาะสำหรับงานถ่ายภาพสินค้าบุคคล แฟชั่น สตรีมมิ่งคอนเทนต์ต่างๆ เนื่องจากให้แสงในสตูดิโอระดับมืออาชีพ แต่ในราคาที่ประหยัดและคุ้มค่ามากๆ โดยราคาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ ห้า ไฟ อาร์ จี บี ขนาดเล็กพกพาสะดวกสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัด ไฟเล็กๆรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะให้แสงสีที่สวยงาม ตัวไฟเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกมาก น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อย กรัมเท่านั้น ใช้เป็นไฟประกอบในการถ่ายวิดีโอ เพิ่มแสงสว่างขณะไลฟ์สด หรือใช้ถ่ายภาพสินค้า ถึงแม้ตัวจะเล็ก โดยให้แสงสว่างที่ดี สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ ประหยัดไฟ ใช้งานง่าย เป็นมิตรต่อสายตา เป็นตัวเลือกที่ดีในราคาที่ถูกมากๆ โดยราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ หก ไฟแท่งเติมแสง อาร์ จี บี แบบพกพา ปรับอุณหภูมิได้ พร้อมรีโมทคอนโทรล ตัวไฟเป็นไฟแท่งสีสันสดใส ความสว่างสูงถึง หนึ่งพัน ลูมิน โดยให้มุมแสงกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ครอบคลุมทุกมุมมอง แบตเตอรี่อึดขนาดใหญ่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ตัวไฟมีความทนทาน และสามารถ control ด้วยรีโมทระยะไกลใช้งานง่ายสามารถนำไปเติมแสงไฟเพื่อเพิ่มความสว่างในการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ ดีไซน์กระทัดรัด พกพาสะดวก คุ้มค่าในการลงทุน โดยราคาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ โดยไฟทั้งหมดที่ผมพูดมานี้สามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ หก ไฟถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ด้วยงบไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ที่เรานำมาฝากกันครับ โดยความสำคัญของไฟจะช่วยตอบโจทย์การใช้งานต่างๆ ให้เหล่าคนทำคอนเทนต์ภาพนิ่งและวิดีโอได้อย่างคุ้มค่า ช่วยยกระดับคุณภาพผลงาน สร้างบรรยากาศสีสันต่างๆ เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ที่โดดเด่นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ การตัดต่อ รวมถึงข่าวสารวงการกล้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ